มาเปิดตู้เย็นดูนะครับ เจอเนื้อโคขุนแดดเดียวครับผม ตัวนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ เป็นเนื้อติดมันนะครับ เขาบอกว่าเนื้อหอมนุ่มไม่เหนียวปาวีลองทานแล้วนะครับ ตัวนี้หอมนุ่มจริงๆครับ ไม่เหนียวนะครับ แต่ออกจะรสชาติไปทางเค็มๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีขนาด 200 กรัมนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา 1 ซอง 2 ซอง หรือ 3 ซองนะครับ ตัวนี้ถ้าเก็บในห้องธรรมดาฝาล่างอย่างเงี้ยนะครับผม จะอยู่ได้ 1 สัปดาห์ครับ แต่ถ้าเกิดเก็บในห้องฟิตอย่างข้างบนเนี้ยจะอยู่ได้ถึง 3 เดือนเลยครับอันนี้ปาวีแช่มาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เมื่อวานทานอยู่นะครับ เนื้อยังนุ่มอยู่ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อออสเตรเลีย 100%เลยนะครับผมเขาเอาเนื้อออสเตรเลียเนี่ยมาทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ เนื้อหอมนุ่มไม่เหนียวปาวีทดลองแล้วอร่อยจึงมาบอกต่อนะครับ ถ้าใครสนใจเนื้อโคขุนออสเตรเลียแบบติดมันทำเป็นแดดเดียวเนื้อหอมนุ่มไม่เหนียวนะครับ
อีกทั้งยังเก็บในห้องธรรมดาได้นาน 1 สัปดาห์และในห้องฟิตได้นานถึง 3 เดือนนะครับผม ตัวนี้เอาไปปิ้งไปย่างนะครับ ก็อร่อยครับผม สนใจสั่งซื้อกดที่ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอแล้วสั่งได้เลยครับ